สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Premrit นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายปี ตลอดปี 2563 ให้กับชาวราศีเมษค่ะสำหรับคำว่าชาวราศีเมษในที่นี้หมายถึงบุคคลที่เกิดช่วงวันที่ 13 เมษายน จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ และยังหมายรวมถึงบุคคลที่มีลัคนาราศีเกิดอยู่ราศีเมษด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตนเองนะคะ ได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปหากันได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักชาวราศีเมษกันก่อนนะคะสำหรับชาวราศีเมษนั้นเจ้าเรือนลัคนาคือดาวอังคารค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะไปเป็นบุคคลที่โกรธง่ายหายเร็วค่ะ ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียนะคะ ขยันมุทะลุดุดันนะคะ คล่องแคล่วว่องไวนะ ถามว่าใจร้อนไหมถือว่าใจร้อนค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่โกรธง่ายหายไวไม่ต้องง้ออะไรมากมาย ฉันโกรธได้เดี๋ยวฉันก็หายเองได้ ใจนักเลงพอสมควรเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ทีนี้ทำความรู้จักกันคร่าวๆแล้ว ในคลิปนี้เช่นเคยค่ะ เราก็จะดูดวงกันในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงาน การเงินความรักและสุขภาพ เรามาเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับธุรกิจหน้าที่การงานของชาวราศีเมษในปีนี้ เป็นปีที่เขาเรียกว่าเราจะต้องมาสร้างความมั่นคงระยะยาวค่ะ โครงการอะไรต่างๆที่คิดจะเป็นการคิดขยับขยาย ก่อร่างสร้างตัว ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ อาจจะมีปัญหาให้เราแก้ไขอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มากค่ะ อาจจะเบื่องานอยู่บ้างในบางช่วง แต่มันก็ฟื้นตัวมาได้ เพราะมันเริ่มสนุกกับงาน หรือเม็ดงานของเรามันสามารถสร้างเม็ดกำไรหรือสร้างเม็ดเงินให้เราได้อย่างดี อันนี้ในมุมของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ และไม่ใช่แค่นั้นค่ะ แม้กระทั่งคนทำงานประจำอ่ะ ผลงานโปรเจกต์ต่างๆ มันมีทั้งได้และเสียแล้วค่ะ แต่ส่วนที่เสียมันกลับกลายมาเป็นส่งผลให้เราได้รับผลงานระยะยาว หรือได้รับความมั่นคงในหน้าที่การงานระยะยาว บางคนนะคะทำงานก็มีการโปรโมทให้ตนเองได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปีนี้ด้วยค่ะ หรือบางคนที่ทำงานประจำอยู่ ก็มีโอกาส มาทำธุรกิจส่วนตัวที่ทำให้ตัวเองมีรายได้ที่สูงกว่าเดิม หรือมีโอกาสผันตัวเองอะค่ะ จากพนักงานประจำไปเป็นธุรกิจส่วนตัวที่มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเองนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะคะ ว่าปีนี้ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานอ่ะ มันมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไร คือดาวเจ้าเรือนกัมมะ มันมาจากสุภะมาเป็นกัมมะ ปีนี้นะคะ เกี่ยวเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานของชาวราศีเมษไปได้สวยเลยค่ะ มันดีจนแบบเราดีใจด้วยเลยอ่ะ ใครที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีความโชคดีเรื่องการงานก็ส่งข่าวมาได้นะคะ จะได้แบบช่วยกันยินดีหรือว่าบางครั้งชาวราศีเมษท่านใดที่เรื่องธุรกิจหน้าที่การงานกำลังแบบอึดอัดกำลังติดขัดอยู่เวลาได้ฟังว่าบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจริงๆหรือเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานมีแนวโน้มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆอ่ะจะได้มีกำลังใจส่งต่อยอดกันไปนะส่วนในเรื่องของการเงินก็โหเป็นปีเงินปีทองเป็นปีแห่งโชคลาภนะคะเจ้าเรือนลาภะเนี่ยเดี๋ยวจะมาขยับเข้ามาอยู่ในเรือนกระดุมพระนะจะมีลาภใหญ่ในเมื่อเรือนลาภะมันมาอยู่เรือนกระดุมพระนะคะ ชาวราศีเมษมีโชคลาภใหญ่ได้เลยนะโชคลาภใหญ่ในที่นี้บางคนบอกฉันไม่ได้เสี่ยงหวยรวยเบอร์จะได้หวยได้ยังไงจะได้โชคลาภได้ยังไงต่อให้ไม่เสี่ยงหวยรวยเบอร์ก็มีโชคลาภจากธุรกิจหน้าที่การงานหรือมีเงินอะไรพิเศษพิเศษฟลุกๆมาให้นะคะถ้าใครติดต่อเป็นนายหน้าค้าที่ดินอยู่ก็เจรจาสำเร็จได้เงินฟลุกๆยิ่งชัดเจนตั้งแต่ตอนที่ราหูมาอยู่ราศีพฤษภค่ะก็คือช่วงประมาณวันที่ 10 เดือนกันยายนไปแล้วนะคะช่วงนั้นแหละโอ้โหเป็นช่วงแห่งปีเงินปีทองของชาวราศีกุมเลยบางคนบอกว่าไม่ต้องรอถึงเดือนกันยาแล้วค่ะบางครั้งนะคะคือดาวราหูอ่ะย้ายมาทับราศีพฤษภจริงๆคือวันที่10กันยายนก็จริงแต่บางครั้งอะค่ะลำแสงของแสงของดวงดาวอ่ะมันก็มีเงาแสงหรือมีแสงละเลื่อละเลื่อค่อยๆปกคลุมมาถูกไหมคะบางคนอาจจะเริ่มมีโชคมีลาภตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เมษายนแล้วก็ได้บางที่อาจจะมีวิกฤตแต่เรากลับกลายเป็นโชคดีหรือมีโอกาสในการทำมาหากินหรือบางทีวิกฤตที่เขาว่ากันเกิดขึ้นนะคะชาวราศีเมษอาจจะกลายเป็นโอกาสที่ทำให้ผันตัวเองมาทำธุรกิจบางอย่างที่ก่อร่างสร้างตัวได้หรือว่ามีโชคลาภทางด้านการเงินได้จากการเริ่มต้นทำธุรกิจในปีนี้เลยก็ได้นะคะค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับชาวราศีเมษในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานและการเงินตลอดปี 2563 นี้ค่ะตอนนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักกันต่อเลยนะคะเริ่มต้นจากคนโสดค่ะคนโสดระมัดระวังนิดนึงนะคะปีนี้ความรักยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ค่ะความรักเราอาจจะแก้ปัญหาให้คนอื่นได้นะคะแต่พอมาเป็นความรักของตนเองอะค่ะมันเปรียบเสมือนผงเข้าตาแล้วเขี่ยไม่ออกนั่นเองนะคะความรักระมัดระวังค่ะว่าคนที่เข้ามารักมาชอบเรามีไหมมีค่ะแต่มักจะเป็นคนมีเจ้าของหรือเข้ามารักมาชอบเราแล้วบอกเราไม่หมดว่ามีใครหรือเปล่าคบใครหรือเปล่าเลิกกันจริงหรือยังอะไรพวกนี้มันจะมาขุดให้เราเห็นให้เรามานั่งเสียใจตอนหลังเพราะฉะนั้นคนโสดท่านใดฟังคลิปนี้แล้วนะคะอาจจะเอาใจไว้กับตัวเองเยอะๆค่ะรักตัวเองไว้เยอะๆถามว่าเปิดใจคบใครได้ไหมเปิดใจคบได้ค่ะแต่การเปิดใจคบนั้นต้องเผื่อใจไว้ที่เราเยอะๆเพราะอะไรคะก็เพราะว่าวันใดที่เรารู้ว่าเขามีคนอื่นหรือเขาคบซ้อนอยู่เราจะได้เสียใจน้อยๆและสามารถดึงใจของเราที่ไปอยู่เขาอะค่ะกลับมาฝังจิตฝังใจอยู่ที่เราได้เร็วๆนั่นเองนะคะก็ระมัดระวังนะคะสำหรับ ชาวราศีเมษที่เป็นคนโสด ต่อมาสำหรับคนมีครอบครัวแล้ว ปีนี้ระมัดระวังอารมณ์นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าชะตาเป็นคนอารมณ์ร้อน กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งด้วย พอปีนี้เรื่องงานค่อนข้าง success เรื่องเงินค่อนข้าง success ปุ๊บเนี่ยบางทีอาจจะมีเวลาที่ให้กับครอบครัวน้อยทำให้อีกฝั่งนึงค่ะเครียดคิดมาก หรือรู้สึกขาดความอบอุ่นไปได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้นะคะ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าถึงขั้นแตกหักเลิกร้างกันไหม มันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ แต่เวลาทะเลาะกันนะมันดูเหมือนเรื่องใหญ่เรื่องโตพอสมควรนะคะ แต่ถามว่าถึงขั้นเลิกไหม ไม่เลิกค่ะ มันยังยืดเยื้อ สร้างความทุกข์ใจ สร้างความอึดอัดใจกันพอสมควร ยังไม่เบื่อไม่เมากัน หรือยังต้องประคับประคองกันอยู่อะค่ะ ด้วยความรับผิดชอบ หรืออาจจะมีภาระอะไรที่ผูกพันกันค่อนข้างเยอะอีลุงตุงนางอะนะคะ แต่ถามว่าความรักมันจะมีความสุขไหม มันไม่ค่อยอะค่ะ แต่ประคองไปได้นั่นเอง มาในเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ คือเรื่องของสุขภาพสำหรับสุขภาพตลอดปี 2563 นี้นะคะ ไม่น่าเป็นห่วงอะไรค่ะ ปีนี้นะคะ อาจจะมีผื่นคันบ้างเล็กน้อย แต่ถามว่าเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลไหม ไม่ค่ะ มันมีแค่ผื่นคันนะคะ พวกผื่นๆคันๆ แล้วก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของช่องคอ ทางเดินหายใจอะไรพวกนี้ แต่ไม่ได้ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีเมษตลอดปี 2563 นี้ค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือดวงชะตาในทั้ง 4 ด้านนะคะ การงานการเงินความรักและสุขภาพของชาวราศีเมษค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกๆท่าน มีความสุขมากๆ ที่สำเร็จอยู่แล้วก็ให้สำเร็จยิ่งๆขึ้นไป มีโชคมีลาภเยอะๆนะคะ คิดสิ่งใดสมหวังครอบครัวเป็นสุขสุขสมบูรณ์กันทุกท่านนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับในคลิปถัดๆไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ